ไปพี่น้องสวัสดีจากอังกฤษนะคะ สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ วันนี้ เดือนมิถุนายนนะคะ 20 กว่าๆนี่โอ้ย อากาศดี หมายถึงว่า อุณหภูมิขึ้นถึง 22 23 องศาพี่น้อง ได้ใส่เสื้อแขนสั้นขาสั้นกันแล้วเนาะจอยเนาะ <laughs> ฝุ่น
ยืนปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ย
เออ ตุกปุกกันละงามแล้ว เป็นตาฮักเขาเอิ้นเดี๋ยวพาแวะไปสวนจอยค่ะ มาเอาอย่างก็จอย ผักชีจีนเนาะ มักไอ้ผักขะอย่างก็ ผักชีจีน บ้านไส้เอิ้นน่ะเนาะผักหอมป้อมบางบ้านเพิ่นเอิ้นแล้วบ้านไส้เอิ้นผักชีจีนพี่น้อง มีโอกาสนะคะเพราะจอยปลูกไว้ให้นานแล้วบ่ได้มีโอกาสมาจักเทื่อเบิ่งที่สะออนว่าแดดแบบนี้ ถ้าไม่ได้ออกแรงเดินเฉยๆแบบนี้มันก็บ่ร้อนปานใดจ้ะถ้าทำงานออกแรงนี่อุ้ยร้อน มาชมสวนคนอังกฤษ มันก็ปลูกแนวที่เพิ่นกินค่ะ ปลูกสิ่งที่เพิ่นกินมันฝรั่งข้าวโพดอหย่างก็ว่าไปค่ะ พี่น้องมันปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะคะ ถ้าปลูกแบบโจงแจ้งแบบนี้ ถ้าไม่ได้เป็นแบบว่าที่มีโทโนหรือควบคุมอุณหภูมิอู้เพิ่นนี่คือดอกไม้งามเถอะจอยเห็นว่าเพิ่นนี่ก็ปลูกดอกไม้จ้ะบ่ได้ปลูกแนวกินหลายจ้ะ <laughs> สวนก็จัดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้เช่าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตรงนี้โอเคอยู่ หมายถึงว่าให้เช่าถูกอยู่ ปีละ10 ปอนด์นี่ก็ถือว่าสุดยอดถูกมาก ก็ประมาณ 460 ต่อปี เพราะมันเป็นทีของคนรวยเพิ่นน่ะนะจ๊ะ
พอแดดออกมาลวกใบก็เหลือง
เออ พอมันแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยไงจอย โอ้เก็บอันนี้หน่อยเด้ออะไรนะ สะระแหน่นี่เห็นไม่ได้พี่น้อง เอาไปบ้าน ไปปลูกบ้านไส้มันตายจ้ะ มันบ่ขึ้น มือนั่นเอาไป ถอนไปลากสองลาก โอ้ย เห็นบ่ได้จ้ะ มันสะออนตัวจอยเอ้ย ถ้าอันนี้ ถ้าผักสะระแหน่นี่จ้ะ ถ้าจะเอาไปกินกับ ใส่ลาบหรือว่าก็ใส่เอาไปกินเมี่ยงอะนะเขาเอิ้นเมี่ยงปลา พี่น้อง มันงามหลาย มันจะขึ้นมาหนาฮ้อนแบบนี้ขึ้นมาเลยจ้ะปลูกไปนิดเดียวมันก็ล่ามไปถ้าปลูกลงดิน หน้าร้อนถึงขึ้นมา หน้าหนาวก็ยุบไปจ้ะ พี่น้องเอ้ยเล่าเอาเล่าเอา พุ่นพอแล้ว อันนี้ผักชีจีนที่จอยปลูกไปให้ เอาไปปลูกไว้ก็สิได้กินอยู่ดอกก่อนสิไปไทยเฮาจอย
ใช่แล้วตัดมันก็ขึ้นมาอีก
อืม
อันนี้มันจะออกดอกแล้วมั้งเนี่ย โอ้หอม
สวนจอยกำลังงามตัวละไม้ดอกไม้ก็กำลังออกงามเพิ่นมักบักเขือเพิ่นก็ปลูกบักเขือจ้ะเพิ่งเอาออกมาได้แม่นบ่จอย เพราะว่ามันแบบว่ามันหนาวเด้ค่ะ ช่วงว่างอันมันร้อนปุ๊บปั๊บให้มันปรับสภาพมันนะคะ มันจั่งสิอยู่ได้ มันปลูกแบบว่าไม่ได้ง่ายๆเดี๋ยวนะอยู่นี่ดอกไม้จอยสวยดี สีเหลืองๆอ่ะจ้ะพี่น้อง กูดเบอร์รี่เธอล้อมไว้บ่จอย
เอาพี่ว่าเปิดได้พี่จะ
บ่พี่บ่เก็บได้พี่จะพาไปเบิ่งกูดเบอร์รี่พาทุกคนไปดูกูดเบอร์รี่จ้ะเชอร์รี่ก็ต้องล้อมไว้แบบนี้สิได้กิน เชอร์รี่เหลือสักลูกไหมจอย ของทรายไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือเลย พี่น้องคะพาไปดูกูสเบอร์รี่ โอ้เนี่ยเห็นว่าเพิ่นมาลากกิน นี่ล่ะมาลากกินอันนั้นจ้ะมาลากกินราสเบอร์รี่จอยราสเบอร์รี่แบบเหลืองก็อร่อยเหมือนกัน นั่น rhubarb ที่แบบที่เขาไปดูมาน่ะนะจ้ะที่จากฟาร์มอ่ะนะกูสเบอร์รี่เห็นไหมต้องเอาไว้แบบนี้ไม่งั้นนกมากินเห็นบ่บ้านใช่นกมากินหมดนี่ ต้องห่มผ้าไว้ให้เขาห่มไม่ให้นกเข้าเห็นไหมคะเบิ่งนั่นนั่นเห็นบ่ลูกมันตะกี้นกจอย นกมาแอบกินไอ้ราสเบอร์รี่เธอ นี่ราสเบอร์รี่แดง นกมันเยอะเออเหลือนกถึงได้กินที่พวกไส้วานพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะอุ้ยนี่กูดเบอร์รี่ฟังนี่ก็สวยตัวนี้
นกมันเยอะมันจะตายเนี่ย
เออ นี่จ้ะพันธุ์นี้อร่อยมันไม่มีขน เอาไปดีๆนกจะมากินให้บรรยากาศสวน
ดูแล้วมันจะตายหมด
มาฝาก
มะเขือ
มันไม่ตายหรอก เดี๋ยวมันก็ปรับสภาพได้
ตาย เออมันไม่ได้ดูแล้วอ่ะ มันอันนี้พี่มันร้อนจัด
มันแบบว่าปุ๊บปั๊บเลยไง
มันปุ๊บป้ากับมันร้อนเนี่ยจะตายแล้วนะเพื่อน
เออเพราะว่าเมื่อวานกับเมื่อก่อนนั้นมันหนาวอยู่เลย ก็ขึ้นแบบนี้เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ร้อนช้าอยู่นะปีนี้นะที่อังกฤษ ปลายเดือนมิถุนาแล้วเพิ่งร้อน
เจอรี่ก็พอมีแล้วเนี่ยลูกสองลูกอ่ะ
มีสองสามลูก นี่จอยดอกอันนี้สวยดีนี่นี่นี่
เออตอนซื้อมา
เออ สวยดี อันนี้บวบฝรั่งหรือเปล่า
ใช่
อืมบวบ
ตัวทากกินพี่ลองดูดิ
เออ นั่นเห็นบ่โตทากกิน
น่ะสตรอเบอรี่จอยพี่ดูดิแดงนะแล้วก็นกกินหมดละ
สตรอเบอรี่ โอ้พี่ผ่านพี่เนี้ยบ่เห็น นี่ปลูกเอาไว้ให้นกกินจ้ะว่านกก็มากินเนี่ย แดงแล้วจอยว่า ให้นกมากินด้วย เราก็กินด้วย นกกินด้วยนะจอยเอ้ย
มันจะกินไปเถอะ
<laughs> ก็กินไปเถอะ <laughs>
วันนี้ไม่มีแมวมาเข้า
ใช่ไหม ปกติแมวมาตะคุบตะคุบ ปลูกผักบุ้ง กินได้หลายรอบแล้วค่ะผักบุ้งกินได้หลายรอบแล้ว
ผักไม่งามเลย
เออ เพิ่นก็ปลูกจั่งซี้ล่ะค่ะ เราก็ปลูกอะไรที่เราชอบกิน แต่ว่าพวกอย่างนี้นะ ปลูกยาก หมายถึงว่าเป็นผักไทยเนี่ยมาปลูกที่นี่ปลูกยากพี่น้อง เราจะพาไปดูสวนต่างๆของเพิ่น ข้างนี้เช่าไว้ไม่ค่อยมาทำ ในบางคนเช่าไว้ก็ไม่มาทำพี่น้องคะเห็นบ่นี่ สวนนี่คือกันรก อื้อคือ ถ้าเป็นของอย่างอื่นนี่แพงกว่านี้นะคะ อันนี้คือค่าน้ำก็คือน้ำฟรีเลย น้ำก็ฟรี โอ้ย นี่ก็คือกัน ไม่มาทำน้ำฟรี เช่าถูกๆจังสินะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนรวย แบบว่าอนุรักษ์พื้นที่ไว้ไม่อยากมา ให้ ทำก่อสร้างก่ออะไรนั่นนะ อุ้ยไม่ค่อยมีคนมาปลูกอะไรเลยพี่น้อง มีแต่ข้างบนนู้นมีอยู่ สวนที่เขาปลูกดีๆ
ให้พี่ไซเก็บใบบัวบกไปกินทุกคน
ใบบัวบก
ตัดไปเลยเด็ดไปหลายๆ
ของบ้านพี่ก็มีแต่กี่ตายแล้ว
ที่จอยให้ไปอ่ะเหรอ
เออ
เดี๋ยวค่อยมาแยกเอาทีหลัง กลับมาจากไทยก่อน
ไปกินกับป่นว่าถ้ามีก็กินบ่มีก็บ่กิน
เก็บไปหลายๆเลือดใบมันอาจจะไม่ได้แตก
หมายถึงว่า เย็น
ร้อน ร้อนคักร้อนแน่
สมุนไพร ป๊าดอยู่ในห้องซาวน่าคักๆเด้
เออ พี่สายชอบเอาไปกินกับส้มตำกินกับป่น เขาอะ
กินได้ทุกอย่างกับทุกอย่างนะหมายถึงว่า
แก้ช้ำใน
แกจำไม่
<laughs> แก้ช้ำใน
เพราะว่าแม่นบ่
เออเพราะว่า
เอาไปกินกับที่เธอสิตำนี่ เธอว่าเธอสิตำ
เออ พี่ก็ไปล้างกิน จะไม่กินด้วย
เธอบ่กินบ่
ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ มันเหนียวอะ
พี่กินได้ทุกผัก หมายถึงว่า อันนี้บ้านเฮามันก็เป็นสมุนไพรไง
รู้อยู่สมุนไพร เก็บ นี่ เขาเก็บชักช้ามากเลย
ลาวเอา ลาวเอาดิ
เออ ลาวเอา ลาวเอาโลดเนี่ย มันจะแตกเนี่ย เก็บไปเงี้ย นู่นน่ะ เห็นไหมล่ะ
ลาวเอาก็สิหัก อันนี้มันก็สิขึ้นโลดแล้วพี่ดึง
นี่ ขยุ่มขยุ่มอย่างเงี้ย เออ นี่ นี่นะ เก็บไป
นี่มันแตกว่าสันจอยว่า
นี่
ปาดหลายแล้วเด้ ถ้าเธอบ่กินนั่นน่ะ
ไปล้าง
พุ่น เห็นบ่
เดี๋ยว
พอแล้ว เอา เนี่ย
มาออกมา
ไปมานี่คุณ